สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับคนโสดนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นั่นเองนะคะคนโสดชาวธาตุดินนะคะได้แก่ชาวพฤษภค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะชาวกันย์ค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมและชาวมังกรนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะก็ EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะในหัวข้อคนโสดนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะการอ่านดวงความรักนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะคนโสดบางเคสบางกรณีที่มาดูคลิปนี้ก็จะเป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยโสดไม่มีใครนะคะหรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้เลื่อนสถานะยังไม่มีสถานะแต่ก็มีคนคุยอันเนี้ยคุณก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่า energy มันตรงนะคะ ดังนั้นนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆค่ะดูเพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือคนคนนั้นอาจจะมีความต่างกับคุณมากๆอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันนะคะคนหนึ่งรับอย่างเดียวนะคะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวอีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายให้อย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันดึงกันไว้มันจะพัฒนาก็ไม่พัฒนาสักทีนะคะมันจะอยู่ที่เดิม ก็รู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มนะคะเลยทำให้ ตัวชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ย รู้สึกว่าเราควรจะเปลี่ยนเป้าหมายดีไหมเราควรจะเปลี่ยนคนคุยดีไหมเราควรจะหยุดคุยดีไหมหรือเราควรจะคุยต่อ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะนะคะหรือในที่นี้ energy ของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาบอกว่า ยังมีการรอคอยนะคะที่จะได้รับที่จะได้คุยที่จะได้สื่อสารนะคะหรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์เพราะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะอาจจะมีผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะมันเหมือนกับก้ำกึ่งนะคะจะพัฒนาก็ไม่พัฒนาจะอยู่ที่เดิมหรือจะตัดใจก็ยังมีอะไรที่เกี่ยวพันกันไว้อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่ายังคงอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่คุณอาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยก็ได้นะคะแล้วก็เกี่ยวพันกันไว้ด้วยผลประโยชน์ในความสัมพันธ์นะคะมีการช่วยเหลือกันนะมีการให้คำแนะนำนะคะมีการเขาเรียกว่าปรึกษาซึ่งกันและกันอยู่นะคะมีอะไรเหมือนกับคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้หรือนะคะ อีกกรณีนึงเนี่ยไม่ให้แค่แบบ 10-20% นะคุณอาจจะเขาเรียกว่า อยู่รอใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะ ให้เขาจบความสัมพันธ์ในฝั่งเขาอะค่ะ เพื่อที่จะแบบคุณจะได้สถานะอะไรประมาณนี้ก็ได้อันนี้ไม่ให้แค่นิดเดียวนะให้นิดเดียวจริงๆแค่แบบ 10% ไม่เกินนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะบรรยากาศความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ Hangman ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่ Chariot ค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎราศีกันลัคนากันอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ บรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ไม่รู้สึกว่ามันจะนิ่งๆเงียบๆเหงาๆนะคะเนาะคือเหมือนกับ ถามว่า จะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมในเดือนนี้ก็ยัง นะหรือความสัมพันธ์นี้มันจะถอยหลังไหมก็ไม่ได้ถอยคือมันไม่ได้ถอยและไม่ได้เดินหน้าแต่ยังมีกันและกันอยู่มันจะขึ้นขึ้นลงลงค่ะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหาย แชทหนักขวาบ้างนะคะหรือ ต่างคนต่างมีภารกิจมีธุระมีการงานมีอะไรต่างๆที่ต้องรับผิดชอบ บางคนเดินทางบ่อยนะคะบางคนเดินทางบ่อยบางคนสื่อสารกับชาวต่างชาติแล้วเวลานะคะหรือเขาเรียกว่าระยะทางเนี่ยมันกลายมาเป็นอุปสรรคหลักในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้มันพัฒนาไม่ได้บางคนก็ยังคุยกันอยู่นะคะแล้วก็มันเหมือนกับ 3วันดี4วันหายอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ยังไปนะแต่ก็ยังไปแบบไม่ได้คาดหวังอะค่ะเพราะไม่รู้สึกว่า บรรยากาศในช่วงกรกฎาคมนี้มันจะเงียบๆนิ่งๆทรงๆนะคะประมาณนี้เนาะหรือชาวธาตุดินบางคนอาจจะรู้สึกเหงาๆก็ได้นะคือมีคนคุยแต่ก็เหงาอะไรประมาณเนี้ยนะทั้งๆที่เราก็มีคนคุยแต่บางครั้งบางทีเราอยากคุยกับเขาเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคนที่คุณคิดถึงมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ คนโสดคุณอยากได้สถานะนะ คุณอยากแบบ ไม่อยากเป็นโสดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะไพ่8ไม้เท้านะคะ คุณอยากสื่อสารคุณอยากพูดทุกความรู้สึกที่มีอยู่ในใจนะคะไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่คิงถือดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์นะว่า เป็นไปได้ไหมพัฒนาได้ไหมรู้สึกเหมือนกันไหมหรือเราคิดไปเองฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้ คุณจะได้เคลียร์ไปเลยถ้าหากว่าคิดเหมือนกันก็คือไปก็คือคุยกันจริงจังนะคะก็คือแบบ เราจะดูใจกันนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่ได้คิดเหมือนกันไม่ได้คิดตรงกันตัวคุณนะคะคนโสดอยากจะตัดไปเลยเพราะว่าไม่รู้สึกว่าตัวชาวธาตุดินน่ะก็มี พลังงานใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะแล้วคุณไม่อยากจะรอคนคนนี้ที่แบบจะคุยหรือไม่คุยอะไรประมาณนี้คุณอยากจะแบบตัดสินใจให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงคนโสดนะคะคนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันเนาะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่2ดาบค่ะ เดวิลนะคะ ไพ่Emperor ค่ะ อีกหนึ่งใบและเป็นไพ่3ดาบนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคนมีสีมียศมีตำแหน่งรับราชการหรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะตัวเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะยังมี passion กับคุณยังอยากที่จะคุยกับคุณแต่ด้วยความที่ไพ่ Emperor ขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายแล้วช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาในส่วนของการงานหรือในส่วนตัวของเขาที่มันจุกจิกใจอะค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่า กับคุณน่ะอาจจะแบบคุณน่าจะเข้าใจเขา คุณน่าจะเข้าใจเขาแล้วก็ตัวเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณก็มีกำแพงเหมือนกันแต่ตัวเขาก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะไม่อยากที่จะปล่อยไปแต่ก็รู้สึก มีความรู้สึกหงุดหงิดใจอะค่ะ ในช่วงที่เงียบหายกันไปหรือว่าไม่ได้คุยกันหรือว่าหายไปอะไรเงี้ยตัวเขาก็คิดถึงคุณนะแล้วก็ตัวเขาก็มีความคิดเยอะคิดมากด้วยเช่นเดียวกันว่าเอ้ยคุณจะหายไปไหนทำอะไรอยู่กับใครอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ยังมีอารมณ์นี้อยู่แต่ตัวเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนว่าต้องการคุณขนาดนั้นก็ได้นะคะมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกแบบไม่มั่นใจกับคนคนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาหรือเปล่านะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่กับชาววันจันทร์นะคะไพ่ Judgment ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวต่างชาตินะคะและไพ่ Hierophant นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสนะที่คุณกับเขาจะได้เคลียร์ใจจะได้เปิดเผยเขาเรียกว่าความรู้สึกในใจที่มีอะค่ะต่อกันและกันนะคะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาแต่ว่า ในทั้งนี้ทั้งนั้นจะพัฒนาจากคนโสดเป็นคนที่มีคนคุยแล้วได้สถานะแล้ว ในส่วนของอนาคตคนทั้งคู่ต้องว่างนะ เพราะถ้าไม่ว่างมันจะกลายเป็นว่าไปกันไม่ได้แล้วปล่อยกันและกันไปปลดปล่อยกันและกันไปแต่ถ้าว่างแล้ว คุณและเขาต่างคนต่างไม่ได้มีใครนะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่ที่ขึ้นมา energy ที่ขึ้นมามีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคนรักได้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้เป็น third ไม่ได้เป็นรักสามเศร้าแล้วก็ไม่ได้ดีลกับคนที่มีเจ้าของนะคะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแต่ถ้าหากว่า คุณและเขาเป็นคนที่ต่างคนต่างมีเจ้าของหรือว่าเป็น third party แล้วเนี่ยเป็นรักสามเศร้าแล้วเนี่ยก็มันจะกลายเป็นความที่เคลียร์ความสัมพันธ์แล้วต่างคนต่างแยกย้ายนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดทนะคะการเปลี่ยนแปลงเนาะ ไพ่7ไม้เท้าค่ะ ไพ่10ดาบนะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ หรือคุณเป็นคนโสดแหละ แล้วก็คุยกับคนคนนี้ก่อนที่คุณจะเปิดใจอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าอยากให้คุณนะถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วลองมองความสัมพันธ์เนี้ยมองคนคนนี้ใน โลกของความเป็นจริง ในแง่มุมของความเป็นจริงว่า ตัวเขาปฏิบัติกับเราเป็นไง เขาสม่ำเสมอไหม เขาพร้อมที่จะคุยกับเรา เขาพร้อมที่จะเรียนรู้เราหรือเปล่า นะคะ ลองดูเนาะ แล้วบางครั้งบางทีเราอาจจะชอบเขามากๆจนลืมไปว่า เอ้ย เขาชอบเราไหม เขาอยากคุยกับเราไหม ด้วยความที่เราอยากคุยเราอาจจะอยากคุยกับเขาแค่คนเดียวก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้แบบว่างหรือไม่ได้แบบ แบ่งเวลานะคะ ให้กับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมามันเป็นไพ่ของคนที่มีภาระความรับผิดชอบที่เยอะมากๆ แล้วเหมือนกับว่าเขาเอาในเรื่องราวของความรักเนี่ยเป็น priority หลักๆเลยอะค่ะ ที่ไม่ใช่แบบสิ่งที่เขาจะต้องจัดการหรือโฟกัสนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะชาวธาตุดิน คุณลองถามใจตัวเองดูอะค่ะว่ากับคนคนนี้ที่คุณเล็งๆอยู่เนี่ยนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ จะเข้ากันได้ไหม นะคะ ลองโดยไม่ต้องถามเขาก็ได้ค่ะ แค่มารู้สึกว่าคนเราอะ มันถ้าไม่หลอกตัวเองจนเกินไปนะ จะรู้สึกได้ จะรู้ความจริงได้ จะรับรู้ได้ว่าสิ่งที่ปฏิบัติต่อกันมันเท่ากันหรือเปล่า นะคะ แล้วมันจะพอที่จะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนโสดชาวธาตุดินนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แมนพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แมนอัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ